ก็วันนี้นะคะก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้จะมาทำซีรีส์ใหม่นะคะที่เป็นของวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์กันนะครับมาดูเลยว่าจะเป็นเรื่องอะไรคือบอกไปแล้วแหละเรื่องขุนช้างขุนแผนนั่นเองครับตอนแรกนะคะก็ไปดูกันเลยครับ
เรื่องราวของขุนช้างขุนแผนเนี่ยนะคะเริ่มต้นขึ้น
เรื่องราวของขุนช้างขุนแผนเนี่ยนะครับมันก็เกิดอยู่ที่เมืองเมืองหนึ่งครับของที่ของอยุธยาครับที่มีราชาองค์หนึ่งครับชื่อว่าพระพันวษาครับ
พระมหากษัตริย์องค์หนึ่งในสมัยอยุธยาค่ะ พระมหากษัตริย์องค์นี้นะคะชื่อว่า
ซึ่งก็จะมีเมืองเมืองหนึ่งที่อยู่ภายใต้การปกครองของพระพันวษาครับชื่อเมืองสุพรรณบุรีครับ
พระพันในสมัยไหนดังนั้นดิวขออนุญาตข้ามไปแล้วกันค่ะ ในสมัยของพระพันวษาเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นยุคสมัยที่รุ่งเรืองของกรุงศรีอยุธยาค่ะ
เออก็คือซึ่ง ในเมืองสุพรรณบุรีเนี่ยก็จะมีครอบครัวอยู่ประมาณสามครอบครัวครับครอบครัวที่หนึ่งครับเป็นครอบครัวของขุนไกรพลพ่ายกับนางทองประศรีครับครอบครัวที่สองเนี่ยอันก็จะเป็นเศรษฐีนะครับชื่อชื่อว่าขุนศรีวิชัยกับนางเทพทองครับส่วนครอบครัวที่สามเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีตังค์ครับชื่อว่าพันสอนโยธากับนางศรีประจันครับซึ่งนะฮะอันนี้ก็ต้องเล่าเรื่องผีแล้วก็ต้องเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงให้มันดูหลอนๆหน่อยอ่ะซึ่งเนี่ยเรื่องมันก็จะมีอยู่ว่าวิญมีวิญญาณตนหนึ่งครับกำลังปั้นเด็กอยู่ปั้นเด็ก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 แล้วก็มีวิญญาณตัวหนึ่งครับเพิ่งหลุดออกมาจากนรกเลยครับวิ่งเข้ามาทันทีวิ่งเข้ามาหาเด็กเลยครับแล้วเด็กเนี่ยก็ไปหลุดอยู่ในท้องของนางคนหนึ่งซึ่งก็คือเป็นนางศรีประจันเอ้ยไม่ใช่โทษครับนางเทพทองนั่นเองครับอ่ะเข้าไปในท้องของนางเทพทองครับแล้วคืนนั้นนางเทพทองก็ฝันเลยครับฝันว่ามีช้างตายตัวหนึ่งครับลอยมาติดอยู่ตรงแม่น้ำริมตลิ่งเลยแล้วก็มีนกหัวล้านตัวหนึ่งจิกกินช้างครับจิกกินช้างจิกกินไปเรื่อยๆคือมันก็เน่าใช่ไหมมันแบบเหม็นน่ะน่าสะอิดสะเอียนจนอยากจะอ้วกครับแล้วพอตื่นขึ้นมาครับก็เหมือนแบบนางเทพทองอ่ะมันก็เหมือนกอดช้างเน่ากับนกหัวล้านอยู่ครับตื่นมาก็แบบตกใจมากก็เลยให้ผัวทำนายฝันขุนศรีวิชัยเนี่ยก็เลยบอกว่าการที่มีช้างตายเนี่ยคือเรากำลังจะมีลูกตั้งท้องเออมีลูกซึ่งลูกคนนี้จะเป็นลูกที่ทำให้เรารวยขึ้นอ่าแต่ว่าอีนกหัวล้านเนี่ยมันก็จะเศร้านิดนึงก็เพราะว่าแบบลูกที่เราเกิดมาเนี่ยจะเป็นลูกที่มันแบบหัวล้านนั่นเอง <laughs> ซึ่งพอเกิดมาเนี่ย นางแบบ นางเทพทองเนี่ยก็แบบไม่ happy เลย ลูกหัวล้านจะ happy ได้ไงอยากจะอ้วก ซึ่งวันนั้นนะครับก็มีช้างเผือกตัวหนึ่งบุกเข้ามาที่บ้านครับ ก็เลยตั้งชื่อว่าช้างครับ ซึ่งระยะเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ยครับ นาง นางทองประศรีครับ ก็ฝันเหมือนกันครับ ฝันว่าพระอินทร์เนี่ยครับ เอาแหวนสีทองเปล่งปลั่งมาให้ครับ ตื่นมาก็เลยแบบให้ผัวทำนายฝันเหมือนกัน ผัวเลยบอกว่า เราเนี่ยนะกำลังจะมีลูกแล้วเป็นลูกที่จะ เอ่อหน้าตาดีมียศ สูงชื่อเสียงโด่งดัง อ่า แล้ว วันนั้นเนี่ยก็มาถึงครับ ลูกก็เกิดออกมาครับ ซึ่งนางเนี่ยก็ happy สุดๆครับ ประกอบกับวันนั้นที่กรุงจีนครับ เจ้ากรุงจีน เอ่อเอาแหวนมาให้ เอาแหวนแก้วทองแดงมาให้เพื่อจะไปประดับปราสาทครับ ก็เลยตั้งชื่อว่าพลายแก้วครับ ซึ่งระยะไล่เลี่ยกันเนี่ยนะครับ นางศรีประจันเนี่ยครับ ก็ฝันเหมือนกันครับ ว่าพระวิษณุกรรมเนี่ยนะ เอาแหวนที่ประประดับไปด้วยอัญมณีมากมายมรกตมรกตแก้วแหวนเงินทอง ทับทิมอะไรแยะมาให้ครับ ตื่นมาก็เลยให้ทำนายฝันครับว่าที่ฝันนั้นเป็นยังไงอะไรยังไง ผัวเนี่ยก็เลยบอกว่าก็แบบก็คือเรากำลังจะมีลูกสาวแล้วเป็นลูกที่แบบสวยมาก แล้ววันนั้นก็มาถึงครับ นางพิมพิไลก็ถูกคลอดออกมาครับ คือแบบแล้วนางคือสวยมาก คือแบบมีแววโตไปสวยแน่นอน อ่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินแค่ห้านาทีก็พอแล้วอ่า ตอนกำเนิดขุนช้างขุนแผนก็จบเพียงเท่านี้ครับ สำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็ลืมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยเนาะแล้วก็ช่องผมด้วยครับ แล้วก็บ๊ายบาย